ท่านก็ยังแข็งแรงค่ะตอนที่ท่านจะออกจากบ้านไปท่านก็ยังแข็งแรงค่ะ แต่ว่า1 เดือนท่านไปอยู่ฟิลิปปินส์ก่อนที่พี่แดงจะไป1 เดือนเนี่ยอากาศที่นั่นมันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะมรสุมเข้าตลอดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน แล้วก็ท่านก็ ไปท่านก็ survey พื้นที่ค่ะว่าตรงไหนมีอะไรบ้างร้านอาหารที่ไหนที่ท่านจะ ไปทานได้นะคะแล้วก็ โรงแรมไหนที่ท่านจะอยู่ได้โดยปลอดภัยอะค่ะท่านก็ survey หา ก็ทำให้ช่วงหนึ่งท่านก็เริ่ม บอกพี่ว่าท่านเหมือนเป็นไข้ แต่ท่านก็บอกว่าคงเป็นไข้ธรรมดา คงไม่ได้เป็นอะไรมากเดี๋ยวก็หายเองพี่ทานยาแล้วก็คงจะหายเองเนี่ยค่ะ ท่านก็ไลน์คุยกับพี่ตลอด แต่พอ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หลัง ท่านก็พี่แดงก็จะไลน์หาท่านด้วยความห่วงใย ก็เห็นแต่ท่านอ่านแต่ไม่ตอบพี่ก็ห่วงเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ตอบไลน์ จนกระทั่ง สุดท้ายอะค่ะก่อนที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาลท่านก็ไลน์หาพี่แดงว่าเนี่ยท่านปวดเมื่อยเจ็บปวดตามร่างกายไปทั้งหมด แล้วก็ไอมากอะไรเงี้ย พี่ก็บอกว่าฟังแล้วเนี่ยอาการของ ท่านเนี่ยเหมือนน่าจะเป็นปอดบวม ค่ะพี่ก็เขียนไปในไลน์ว่าพ่อน่าจะเป็นปอดบวมให้ไปโรงพยาบาลพี่ไปถึงวันแรกค่ะพี่ไปถึงบ่าย 3 โมง พี่ไปถึงบ่าย 3 โมงที่โรงพยาบาลค่ะพี่เปียก็ยังพอหายใจได้เอง ยังพอหายใจได้เองนะคะก็ครอบออกซิเจนแมสอยู่ พอหมดเวลาเยี่ยม3 ทุ่มทางโรงพยาบาลก็ต้องให้ญาติกลับทุกคนพี่แดงก็กลับมาโรงแรมปรากฏว่าประมาณตี 1โรงพยาบาลโทรตามให้พี่แดงไปที่โรงพยาบาลด่วน ค่ะไปที่โรงพยาบาลด่วนพี่แดงก็นั่งแท็กซี่ไป จาก คืนแรกไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จักฟิลิปปินส์เลยว่าอะไรมันที่ไหนยังไงเส้นทางไปโรงพยาบาลพี่ก็ยังจำไม่ได้ พี่ก็ กลัวก็กลัวค่ะแต่ก็ตัดสินใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดพี่ต้องไปดูพี่เปียให้ได้ ไปถึงที่โรงพยาบาลท่านก็มีอาการหายใจไม่ออก หายใจไม่ได้เอง ท่านก็ต้องทางหมอก็ต้องช่วยโดยการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะถ้าใครที่อยู่วงการแพทย์ก็คงจะเข้าใจว่า intubate ค่ะก็คือการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ต่อกับเครื่องช่วยหายใจ วันนั้นพี่ก็มีความหวังค่ะพี่ยังมีความหวัง ถึงแม้พี่เปียจะอาการหนักพี่ก็ยังมีความหวังว่าพี่เปียต้องกลับมา ค่ะพอหลังจากพี่เปียต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ5วัน5วันก็ เอ็กซเรย์ปอดก็โชว์ว่าดีขึ้น นะคะเพราะว่าเอ็กซเรย์ปอดวันแรกเนี่ยบอกว่าท่าน severe pneumonia นะคะ ปอดอักเสบมากๆ5วันหลังจากนั้นท่านก็เอ็กซเรย์ก็ดูดีขึ้นนะคะแล้วก็หมอก็เริ่มลดยาให้ท่านตื่นได้บ้าง ค่ะท่านก็ตื่น รุ่งขึ้นอีกวันท่านก็ตื่นลืมตาจำได้ทุกอย่าง จำได้ทุกอย่าง ค่ะจำพี่แดงได้จำพี่แดงได้ก็ดีใจว่าพี่ก็บอกว่า พี่บอกท่านว่าพี่มาอยู่ กับพ่อ5วันแล้วนะพ่อหลับไป อาการมาทรุดอีกทีก็ตอนที่หลังจากท่านก็ดูดีนะคะดีขึ้น หายใจดีขึ้นหมอก็บอกว่าได้เวลาแล้วที่เราจะ ที่ทางแพทย์ลงความเห็นว่าจะย้ายท่านออกจาก ICU เพราะว่า ICU เนี่ยมันจะเป็นแหล่งของ เชื้อหลายอย่างนะคะ ท่านก็บอกคุณหมอก็บอกว่าลงความเห็นและคุณหมอหลายท่าน พี่เปียมีคุณหมอดูแลหลายท่านนะคะที่เป็นหมอเฉพาะทางพิเศษเลยเนี่ยทุกคนก็ลงความเห็นว่าโอเคย้ายได้แล้ว ค่ะก็ย้ายออกจาก ICU ได้คืนเดียว ก็ต้องกลับเข้ามาใหม่ ค่ะเพราะว่าท่านก็เกิดอาการหายใจ ไม่สะดวกอีก ก็ย้ายกลับเข้ามา ICU อีก แล้วก็อยู่ ICU มาตลอดค่ะบอกพี่ว่าแม่ต่อสู้ดิ้นรนกับความตายเนี่ยมันยาก ยื้อกับความตายเนี่ยมันยาก ตอนนั้นท่านก็ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่ท่านป่วย ท่านก็บอกว่ามันยาก พี่ก็บอกท่านว่า แล้วพ่อยังไหวไหม ท่านก็บอกว่ายังไหวอยู่ยังไหวอยู่ จนกระทั่งสุดท้าย ก็ดูท่านก็ไม่เลสปอนกับยาปฏิชีวนะอะไรแล้วนะคะ วันที่ 4 ตุลา ท่านก็ สติดีตลอดนะคะสติดีตลอดท่านก็ยกมือให้พี่แดงดูท่านก็ยกมือ6นิ้วท่านยกมือให้พี่แดงดู6นิ้ว เวลานั้น9 โมงเช้าค่ะ พี่แดงก็บอกท่านว่า ตอนนี้9 โมงเช้าแล้วค่ะพ่อ ที่พ่อยกนิ้วเนี่ยพ่อหมายถึงอะไร6 โมงหรือ ท่านก็ไม่สั่นหัว6 อันเหรอคะไม่ใช่แล้วอะไรคะวันที่6เหรอคะ ท่านก็พยักหน้า วันที่6ค่ะพี่วันนั้นพี่ก็ยังไม่เข้าใจทำไมต้องพูดถึงวันที่6ค่ะ วันที่6ที่มาถึงท่านก็ มีอาการหนักตั้งแต่คืนของวันที่5ประมาณ5 ทุ่ม ประมาณ5 ทุ่มนั่นก็อาการไม่ดีพี่ก็เห็นแล้วว่าท่านก็คงสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ ท่านก็ทรงมาจนถึง กลางคืนของวันที่6ประมาณ2 ชั่วโมงก่อนที่ท่านจะสิ้นใจ ท่านก็สายหัว ว่าไม่ไหวแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านพูดเสมอนะคะว่าอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ท่านก็สายหัวพี่ก็ถามว่า พ่อไม่ไหวแล้วหรอคะ พี่เปียก็สั่น พยักหน้า พ่ออยากกลับบ้านไหมคะ อยากกลับบ้าน พี่ก็กระซิบข้างหูท่านว่า แม่จะพาพ่อกลับบ้าน จะพาพ่อกลับบ้าน เราจะกลับบ้านพร้อมกัน พ่อก็จะกลับบ้านพร้อมแม่ ท่านก็พยักหน้านั่นเป็นสัญญาครั้งสุดท้าย เราก็ทราบข่าว มา เป็นระยะระยะนะคะว่า ท่านคงจะต้องโดนคดีนี้แน่นอน ท่านก็ บอกพี่ว่า พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ท่านยังมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันกษัตริย์ เพราะนักเรียนนายร้อยทุกคนสอนให้รัก สถาบันกษัตริย์ โรงเรียนนายร้อยนี่ก็ก่อเกิดจากรัชกาลที่5แต่เมื่อ ถูกมองไปอีกมุมหนึ่ง ท่านก็คิดว่าเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวที่จะไม่ยอมเข้าไปอยู่ในคุก เพราะคุกไม่ใช่ สถานที่ที่จะกักขังคนอย่างท่าน ท่านก็บอกว่า พี่ไป ดีกว่าพี่จะต้องอยู่ในคุก วันที่ท่านเดินทางออกไปต่างประเทศ ท่านก็ได้แต่โทรมาล่ำลากับพี่ ว่าพี่คงลาแค่เพียงเท่านี้ แล้วท่านก็ออกไปค่ะ พี่แดงก็อยากบอกท่านว่า ท่านยังอยู่ในหัวใจของพี่แดง ในหัวใจของลูก อยู่ในความทรงจำของ พวกเราตลอด รักท่านสุดหัวใจค่ะ ท่านเป็นมีค่าเป็น สิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต ที่พี่แดงโชคดีที่ได้มาเป็นคู่ชีวิตของท่าน
นับจากนี้ร่างที่ไร้วิญญาณของพี่เปียกำลังกลับสู่แผ่นดิน เถ้าสู่เถ้า ธุลีสู่ธุลี แต่วิญญาณในสัมปรายภพของเขาจะอยู่บนสวงสวรรค์ และจิตวิญญาณการเป็นนักสู้เพื่อประชาชน เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตย จะตรึงมั่นในจิตวิญญาณของประชาชนไปตลอดกาล ขอส่งวิญญาณผู้กล้าสู่สวรรค์